กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมธนะครับวันนี้อัปเดตกันมาล่าสุดเลยนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายนเนี่ยเพิ่งจะมีทางด้านของ Star Pass เข้ามานะครับซึ่ง Star Pass นี่มีเพียง ยี่สิบห้า เลเวลเท่านั้นนะครับแล้วก็เออไม่ใช่ขออภัยมี เจ็ดสิบห้า เลเวลเท่านั้นนะครับแล้วก็คานาวาโรตัวนี้เนี่ยน่าเล่นมากแต่ skill boost เป็นทางด้านของ Strength ผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่วิ่งไล่และเบียดและชนตัวกองหน้าฝั่งตรงข้ามได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่าชนแล้วเนี่ยผมบอกเลยกระเด็นกระดอน strength เยอะมากนะครับแล้วก็ standing tackle อะไรเยอะแยะไปหมดอันนี้คือรีวิวสั้นๆนะครับสามารถก็ไปดูกันได้นะสำหรับ part ใหม่ในวันนี้แต่สิ่งที่เราจะมาพูดกันไม่ใช่เกี่ยวกับ part ใหม่แต่เป็น part เก่าก่อนหน้านี้นะครับที่เพิ่งจะจบกันไปเมื่อคืนก็คือ part ตัวอย่างโรบินฟานเพอร์ซีตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งจะได้มาเมื่อคืนนะครับ Second Striker ราคามันอยู่ที่ สิบ กว่า เอ็ม และผมก็จะลองให้ทุกคนได้รับรู้กันว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับเรา train ให้ดูเลยตรงนี้นะ train ให้ดูกันแบบสดๆอยากอยากให้เรียกว่ารีวิวนี้ว่าสัมผัสแรกสัมผัสแรกทั้งสองโหมดไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager สัมผัสแรกของโรบินฟานเพอร์ซีควรซื้อมาใช้หรือควรขายทิ้งไปเดี๋ยวดูกันในคลิปนี้อัพเลเวลก่อนเลยนะครับเหมาะสมจะเป็นตัวจริงหรือจะเป็นตัวสำรองหรือควรจะขายทิ้งเลยนะครับอันดับแรกเรามาดูตรงนี้ก่อนในตัวผมเนี่ยมีกองหน้าถึงสี่คนด้วยกันแล้วนะครับตอนนี้นะมีฟานเพอร์ซีมีโฟเลอร์มีโยฮันคราฟแล้วก็มีทางด้านของเออร์ลิงบาวฮาแลนด์วันก่อนเรารีวิวไปแล้วว่าฮาแลนด์ในโหมด สี่ห้าหนึ่ง ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราลองเทียบกับฟานเพอร์ซีด้วยค่าพลังดูนะครับสิ่งที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนของฟานเพอร์ซีคือ positioning นะครับดูครับการจ่ายบอลก็ดีกว่านะ finishing นี่เท่ากัน speed อาจจะด้อยกว่าเยอะนะครับ speed ต้นอาจจะด้อยกว่าเยอะแต่ด้วยความที่ตัว work rate ของฟานเพอร์ซีเป็น high medium และ Haaland high high เหมาะกับการเล่นหน้าเดี่ยวพอสมควรนะครับจ่ายบอลก็ดีพักบอลก็ได้เดี๋ยวเราลองดูกันที่ Manager กันก่อนเลยนะครับ Manager สำหรับ สี่ห้าหนึ่ง Flat ฟานเพอร์ซีโดดเด่นขนาดไหนและอยู่คู่กับเบคแฮมด้วยอาจจะมีการเปิดบอลที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่าดูสัมผัสแรกใน Manager นี่คือเกมแรกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือไม่ดีไปดูกันครับรีวิวกันแบบให้เห็นเห็นเลยนะ สี่ห้าหนึ่ง Flat แผนที่ผมใช้ดัน rank อยู่เป็นปกติเจอกับเชลซี เจ็ดแสนสี่ ก็ถือว่าตึงๆนะค่าพลังอะไรพอๆกันจะเหนือกว่าผมด้วยซ้ำไปนะกองหน้า ลองดูครับฟันเปอร์ซีใน
Le damos la bienvenida a otra etapa de acción de este torneo de primera clase.
manager ผู้จัดการทีม ดูกันว่าเขาเนี่ย
Y aprovechamos para saludar a toda la audiencia junto a Marito Kempes, Fernando Paramo para acompañarles en este día maravilloso de fútbol.
เหมาะกับการเล่นหน้าเดี่ยวไหม และ สามารถยึดตัวจริง แทน เออร์ลิงบราฮาแลนด์ได้ไหมเพราะว่า
Esto será un espectáculo.
ฟันเปอร์ซีในร่างเก่า เนี่ยใน manager เก่งมากนะครับยอดเยี่ยมมากแต่ว่าร่างนี้เนี่ยผมจะบอ
Así, mira, Marito, espectáculo. Y no me
กว่า
Fernando, que estos dos equipos lo van a dar
มันพริ้วกว่า แล้วก็มันมีการยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมกว่านะจากค่าพลังนะจากค่าพลังนะเดี๋ยวดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละฮะ
Sin parar, gana terreno.
มาถึงเอฟเฟนแบกก็โชว์กายกรรมลื่นลงไปกับพื้น
Hasta acá llegó la cosa para el rival.
โอ้แต่ ตามมาแก้ได้ครับ มาดูจังหวะการวิ่งของเขานะอ่าอันเนี้ยวิ่งซีดานวิ่งไปทับตำแหน่งกัน รับบอลไม่ได้แต่เกมนี้ดูจะแย่นะครับ ไม่รู้ว่าจะรีวิวจากเกม นี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าดูจากรูปแบบการเล่นของตัวผู้เล่นแล้วมันแปลกมาก
Michael Ballack. Alfonso Davies. Ahí va y busca mover la pelota.
โฟลเลอร์ฝั่งตรงข้ามเปิดเข้ามาด้านใน
Se ha quedado muy bien con la pelota.
ฝั่งตรงข้าม เล่นหน้าคู่นะครับ โรนัลดินโญ่อ่ะพยายามจะลงมารับบอลตลอดเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าไม่จ่ายก็จะกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่เนี่ยเห็นไหม
Ronaldinho.
ขอบอลตลอดเรียกบอลตลอดอ่ะวิ่งละวิ่งเข้า พื้นที่ละ
La pelota a los pies de Zinedine Zidane.
วิ่งเข้าพื้นที่ ละ เปิดเข้าไปเปอร์ซีตำแหน่งดีนะครับ
Esa fue buena.
คือการยืนตำแหน่งถือว่าโอเคแต่ว่าจังหวะ speed ต่างๆดูจะช้า
Achraf.
แต่ผมคิดว่าหน้าเดี่ยวเหมาะกับเหมาะมากกว่าฮาแลนด์ด้วย
Edson Arantes do Nascimento Pelé.
work rate นะเดี๋ยวดูว่าพอมีจังหวะจะจะแจ้งแจ้ง
Nemanja Vidic.
จะเป็นยังไง
Correcta la decisión del árbitro. Tiro libre.
อ่ะทำไมไม่ส่งง่ายๆเออ
Zinedine Zidane.
ตรงกลาง เบคแฮมยังไม่ ได้บอลเลยเฮ้ย
De Bruyne.
อ๋อมาแล้ว
Pasan la pelota para buscar un vacío.
เข้ากลางเข้าอีกทีเพอร์ซีเพอร์
Zidane.
ซี
Se lo clava lo grande.
นี่แหละฮะนี่คือสิ่งที่ผมบอกว่า ตำแหน่งของเขามันดีครับไอ้ positioning ของเขา เนี่ยมันเต็ม
Y a pesar de que tenía mucha gente por delante, no le importó, ¿eh?
หนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับ มันดีสำหรับการยืนตำแหน่งมากๆสัมผัสแรกของผมคือดูค่าพลังแล้วรู้สึกว่าหน้าเดี่ยวเหมาะ
Cerró todo. Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
ด้วย work rate ด้วย อะไรต่างๆ
Es así como llegamos al final del primer tiempo a descansar.
นะครับ คือไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าหน้าเดี่ยวมันมีเอาไว้ยิงอยู่แล้วและการจ่ายบอลของเขาถือว่ายอดเยี่ยมกว่าฮาแลนด์พอสมควรเลยนะครับ vision
Se viene ya el arranque del segundo tiempo del partido.
เอ่อจ่ายบอลสั้นบอลยาวดีเลยนะครับเดี๋ยวดูลูกโหม่งหน่อยผมอยากเห็น
Ojalá, Fernando,
เพราะว่าตัว
este segundo tiempo sea muy parecido al primero.
เนี้ย ฟานเปอร์ซีโดดโดดเตี้ยมากค่าพลังโดดน้อยมากนะครับแต่ว่า heading เยอะ heading เยอะแต่โดดน้อยคือต้องแบบจังหวะจางๆอ่ะ
David Beckham. ¡Qué bien como ha llegado al cierre!
ไม่ต้องโดดอะไรเยอะอ่ะ
Michael Ballack.
เดี๋ยวเราจะเอาไปลองกับเอ่อ
Davies.
head to head ด้วย
Algo de bueno venía mostrando dedicación de juego, la perdieron.
นะท่านผู้ชมนะ head to head นะ อ่าเนี่ยวิ่งแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นเพอร์ซี่วิ่งไหมดูว่าพี่เบคเอาไงพี่เบคกู
Para aplaudir lo que ha hecho Vidic robándola.
โอ้ลีลาสุภาษิตครับ ตั้งแต่เปลี่ยนมาสี่ดาว
Erling Braut Haaland.
พี่เบคก็ดูจะลีลาเยอะเกินไปผม ว่า
Hola, su chance.
โอ้โห
¡Gol!
วีดิก
Igualaron el partido.
ถามจริง
Qué demostración de fuerza y velocidad, Fernando, ¿eh?
ปล่อยเขาลากแบบนั้นได้ยัง ไง แล้วทำไมไม่สกัด
Lo ha dejado todo atrás, la defensa
โอ้ยิงเกือบจะออกอยู่แล้ว ครับ
alucina de la ventaja que le están llevando.
ยิงไกลมาก
Encima termina en gol. Y la pizarra por ahora uno a uno.
ตอนนี้นาทีที่หกสิบกว่า ค่าพลังยังเหลือเฟือนะครับ เกมนี้เบคแฮมเล่น ไม่ดีเลยครับ
David Beckham.
ดูครับ มันทำเหี้ยอะไรวะน่ะ
Buen corte justo a tiempo.
แม่งเหมือนการินชาเลยตอนเนี้ย ใน Manager ครับ บางจังหวะเล่นง่ายมันก็จะไปเล่นให้ยาก อ่า เราไม่เปลี่ยนนะ เราจะอยู่ทั้งเกมเลยเพอร์ ซี
Pelé con el balón.
ไหนๆลองแล้ว test ให้เห็นทั้งเกมเลยนะครับ ว่าอยู่ทั้งเกมจะ
Se rehace de nuevo de la pelota en campo propio.
เป็นยังไง แต่ตัวตัวที่ควรเปลี่ยนเนี่ยคือตัว นี้เนี่ย
Ahora se va a producir la sustitución. En diez minutos se termina todo. Tampoco Courtois, la pelota no sale.
โอ้โห จ่ายบอล โอ้ โหแต่ละคน
De Bruyne. A ver cuánto queda. Cinco minutos nada más.
เบคแฮมอีกแล้ว
Cinco. El partido está empatado todavía.
เดบรอ ย
De Bruyne.
อ่ะ เข้าพื้นที่ เออ เข้าพื้นที่แล้ว เข้าพื้นที่ให้เราไป แล้ว เปิดโอ้ยเฟนแบก
De Bruyne. El pase de De Bruyne no es bueno.
ก็จ่ายบอลดีครับ จ่ายบอลดีกว่าฮาแลนด์
Y hasta acá llegamos el empate, ya saben, señoras y señores, pueden ir a hacer
อ่า เดี๋ยวไปดูสถิติท้ายเกมสักนิดนึงนะครับเกมนี้มีหนึ่งประตู ถามว่าถ้าเทียบกับฮาแลนด์ ในโหมด Manager ผมว่าเหลื่อมเหลื่อมฮาแลนด์นิดหน่อย ถ้าเล่นหน้าเดี่ยวนะ ถ้าหน้าเดี่ยวผมว่าเหลื่อมเหลื่อมฮาแลนด์นี่เป็นโอกาสยิงครั้งเดียวเองครับ ก็เป็นของฟันเพอร์ซี่นั่นแหละ เนี่ยเบคแฮมทุเรศมากเกมนี้เล่นแบบเล่นแย่มากครับ ควรจะดีกว่านี้เจ็ด สำเร็จสี่อ่ะ เสียไปสามอ่ะ จ่ายบอลแย่มากครับเนี่ยเพอร์ซี่ยิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งเป็นหนึ่งประตูส่งสามสำเร็จสามเลย ถ้าเบคแฮมเล่นดีกว่านี้จะโอเคมากเลยนะครับ นี่คือสัมผัสแรกของ Manager ถือว่าใช้ได้วิธีการวิ่งอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในโหมดของ Head to Head บ้าง ซึ่ง Head to Head เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายังไม่ได้วอร์มด้วยนะ ออกตัวไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวลองเล่นเลยนะครับ เราจะใช้แผนนี้ละกัน สาม สี่ หนึ่ง สอง ปกติผมใช้ฮาแลนด์นะครับ เอาเป็นหน้าคู่ในแผนปกติที่ผมเล่นก่อนนะครับหน้าคู่ในแผนปกติที่ผมเล่น เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปเล่นแบบแผนไม่ปกติเดี๋ยวก็จะไม่รู้อีกนะครับว่า มันจะเข้าไม้เข้ามือไหม นะครับ เทสให้ดู โอ้นี่ที่หนึ่งนี่เขาขยันเล่นเนาะล้านแปดจะสองล้านอยู่แล้วจะบ้า นะไปดู เจอกับบาร์เซโลนาบรัมส์เก้าเจ็ด วิธีการ เคลื่อนที่วิธี
Hola a todos y muy buenas noches y muy buena noche además.
การสัมผัส บอลแรก วิธีการยิง วิธีการหม่งแล้ว
Buen tiempo el que nos acompaña con cielo
ก็รวมถึงในส่วน ของ
despejado para este partidazo.
เอ่อการเลี้ยงนะ ครับเดี๋ยวเรา
Les habla Fernando Palomo junto a Mario Alberto el Matador Kempes.
ลองดูว่าจะเป็น ยังไง
Soy Fernando Palomo al lado, como siempre, en cada uno de estos partidos del Matador Marito Kempes. Esto será
อาจจะเป็นเอา
intenso.
เป็นว่าผมจะตั้งใจเล่น
La verdad que tenemos por delante dos equipos con un ataque espectacular.
หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เพื่อ
Así que cuidado con los contragolpes.
ประโยชน์ของท่านผู้ชม
Magnífico ahí abajo. Teo Hernández. Ahí va la pelota en el área.
เกือบพัง
Estupenda la acción para quedarse con el balón. Llega y se queda con la pelota. Cero peligro dentro de intervención del arquero.
เขา ยิงกันง่ายเนาะ นี่ผมช้าจังหวะเมื่อกี้โดนตัดบอล
Pelota desviada, se viene tiro de esquina.
โดนตัดบอลเร็วมาก เอ้า ทำไมถึงได้อีกอะ เรียบร้อยโอ้โห
Aquí con esta mano,
ยัง เซฟ
ataja Courtois y sigue el juego. Paolo Maldini con el balón. De Bruyne. Beckham. David Beckham.
มาดูเพอร์ซีเห็นไหม เพอร์ซีวิ่งเข้าไปแล้วครับ
Beckham.
เข้าตำแหน่งเร็วมากนะ แล้วดูลูกมงหน่อย หาจังหวะเล่น ดีครับ
Impidiendo que pase la bocha. Zidane.
โอ้โห เสียบอย่าง เดียว
Esa pelota de Beckham.
กูเหลือจะเชื่อ
Ronaldo.
อืม รูดิเกอร์เนี่ย มีปัญหา
Avanza y va que se comió el mundo.
เรื่องการพลิกตัวสุดๆนะครับ ผมไม่ได้บังคับเขาเข้าไปด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
Hay posibilidad. Fenomenal lo de Courtois.
ต้องเอาคาวัญโยกลับมาเล่น พลิกตัวแย่มาก
Bien el arquero ese cabezazo.
โหแล้วอย่างเซฟเลยตอนนี้
Muy bien el delantero, mucho mejor el arquero.
หมดครึ่งแรกนี่เหลือ ครึ่งหลอดแล้ว
Atento que se viene el tiro de esquina.
นะฟานเพอร์ซี อ่ะ ไป
Pudo cortar la Jugada.
จังหวะวิ่งไม่รู้ว่าจะผ่านโมดิตไปได้หรือเปล่านะครับ โอ้ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็วนะ แม้ว่าความเร็วของตัวเขาเองท
Esto es para ganarlo.
ี่ ให้มา
Formidable el
จะไม่ได้เยอะขนาดนั้น
Que no cuánta determinación de tajada.
แต่ว่าความคล่องแคล่วถือว่าไม่ได้คล่องแคล่วครับ ไม่ได้คล่องแคล่วขนาดนั้น ทำไมฝั่งตรงข้ามมันชอบสไลด์วะเฮียมันเป็นโรคจิตหรือเปล่า
Vidic.
อ่าเพอร์ซีมงครับ เนี่ย ผมว่าเรื่องจุดเด่นของเขาคือการยืนตำแหน่งมากๆเลยในกรอบเขต โทษ
Primero del partido.
เพราะว่าเบคแฮมพยายามจะเปิดให้เห็นสองสามรอบแล้วเขาพยายามจะวิ่งมาหม่งนะ
De un centro perfecto.
ครับ
Y fíjate que ahí, Fernando, tenemos el final de esta jugada, ¿eh?
ผมพยายามฝืนเปิดไปเขาก็พยายามจะหาพื้นที่
Cabezazo sensacional.
เล่นตลอด
El referee que pite el cierre de
จบครึ่ง แรกค่าพลังจะอยู่ประมาณนี้นะ
cuarenta y cinco. Entretenido hasta ahora, uno a cero estamos.
สิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยจริงๆนะกองหลังนะ
Ya está todo preparado para que el Barça mueva la pelota desde el medio y comience hacia el complemento. Acá la tiene el Barcelona, se la prestan,
อืม
se escapa y puede ser.
รูดิเกอร์อีกแล้วไอ้เหี้ย
¡Gol! Barcelona. Y ahora empatado de nuevo.
Bueno, mucho mérito de esto tiene la jugada en conjunto, ¿eh? Si bien el tiro fue perfecto, el arquero no hizo nada, pero por la jugada tenía que terminar en gol.
Y la pizarra por ahora uno a uno. Mueve la pelota de un lado a otro, buscan una oportunidad.
ก็เพอร์ซีก็ลงมารับ บอลบ่อยนะครับ
Lo están apoyando a De Bruyne en el ataque. Hace bien la defensa frustrando el ataque. Avanza firme con el balón. Pero si lo clavan, lo ganan.
โอ้โห บอล
Y está.
กระเด็นไปหาเขาเฉย
Y acá vemos de nuevo cómo logra vencer al defensor. Fernando, otro resultado hubiera sido catastrófico por la, por, porque estaba muy cerquita del arco.
สวิตช์ตัวช้ามากผม
El partido por ahora dos a uno.
ดูเพอร์ซีครับ
Si no lo para, lo van a
วิ่งมาแล้วเห็นไหม
abrazo de gol.
คือตำแหน่งตำแหน่งการวิ่งของเขามัน
¡Gol!
ผมว่ามันดีอ่ะ จังหวะ จังหวะมันจะค่อนข้างจะ combo set กับปีก
Segundo acto,
นะ
ese cabezazo que mete
แค่เขาขยับ ตัวมันก็สามารถเปิดไปให้เขาห
para que toda la gente se alegre.
ม่งได้ มันไม่จำเป็นต้องมีกระโดดที่สูงเลยครับ
En la pizarra este
ค่าค่าพลังโดดเขาเขาเตี้ย มากนะครับ
iguales dos a dos.
เขาต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก แต่ถาม ว่า เอ๊ะทำไมถึงหม่งได้ทั้งสองลูก
Ya entramos en los últimos veinte minutos de partido.
เพราะว่า เรื่องนี้แหละ
Toca y toca por los costados. Quieren buscar un espacio.
เป็นเรื่องนี้แหละ เรื่องตำแหน่งนี่แหละ ดู ฝั่งนี้บ้างครับ
Y míralo cómo se ve el muchacho atacando.
ดูดิ เขายืนตำแหน่งสุดยอดไหม
Gran chance para
ผมว่าเขายืนตำแหน่งดีมากนะครับ
Lo cerca que ha estado de llevarse la pelotita a casa.
Creo que después de esto se va a lamentar bastante, ¿eh?
หาตำแหน่ง หา ช่องให้เพื่อนได้เล่น ต่อดีมาก
Porque no todos los partidos tienen la posibilidad de convertir tres goles.
เสียเรื่องความเร็ว ใครที่ชอบเอากองหน้าไปเลี้ยงอ่ะ ผมบอกเลยจบนะครับ
Rodrigo.
กองหน้า สาย skill สายเลี้ยง
De Bruyne.
เนี่ยอย่างฝั่งตรงข้ามเนี้ ย
Pared con el balón.
เขาเล่นแบบสาย skill อ่ะ อุ้ยส่งเขาไปได้ไงวะน่ะ
Atento que se viene. ¡Gol! ¡Gol!
ทำไมกองหลังผมมันช้าจังวะ เก มนี้
Y están ganándolo.
Increíble, ¿eh? Cuando pensamos que ya estaba todo dicho en este partido,
อืดอาด ยืดยาดมาก ดูดิ กว่าจะเข้าบอลก
aún
ว่าจะทำอะไร
queda algo por decir. Y Fernando, estas jugadas normalmente tienen que terminar en gol, ¿eh?
marking ก็ไม่ mark
La jugada preciosa y la definición exquisita.
Este gol será definitivo en el resultado del partido. Se puede venir el empate. Llegó el empate. ¡Gol!
มา โอ้ ดียังเสมอได้นะครับ
La verdad que la emoción duró hasta el final, ¿eh? Consiguió el empate justo en el final.
โดยรวมผมว่าเพอร์ซี
Este es un partido para... Bueno, señoras y señores, vayan avisando que ya irán a cenar porque este partido empezado.
เพ อร์ซี ถ้าเทียบกับฮาแลนด์ เสียเรื่องลูกเท้านะครับ กับเอ่อ speed แต่ส่งบอลดีกว่า จ่ายบอลดีกว่า แต่ถ้าเทียบกับโฟเลอร์ ผมว่าวิธีการหาตำแหน่งเพอร์ซีดีกว่า ด้อยกว่าเรื่อง speed จากการเล่นสัมผัสแรกนะครับ นี่คือสัมผัสแรกนะ นะครับ โหว่าทำไมมันช้าๆ เขาต่างประเทศแน่เลยนะครับ เดี๋ยวผมเทียบค่าพลัง เอ่อ โฟเลอร์ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่า แล้วให้ดูโฟเลอร์กับทางด้านของเพอร์ซีนะครับ ว่าเป็นยังไง เนี่ย speed อะชัดเจนเลย speed เนี่ยโฟเลอร์ดีกว่าชัดเจนอ่ะจริงๆนะโฟเลอร์ speed เผลอๆจะเหนือกว่าด้วย เนี่ยโหพอๆกับฮาแลนด์ครับ แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยดูครับ positioning เห็นไหมเนี่ยโดดเด่นมากๆ finishing ก็ดีกว่า เนี่ยจ่ายบอลดีกว่าชัดเจนครับ เพอร์ซี่จ่ายบอลดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องลูกโหม่งเนี่ยยังเป็นโฟเลอร์ที่ดูดีกว่า แต่ผมว่าถึงค่าพลังมันจะดีกว่า แต่สำหรับผมนะ ผมมีความรู้สึกว่าไอการยืนตำแหน่งของ ของเพอร์ซีอ่ะมันดูฉลาดกว่า นะครับโฟเลอร์บางทีอ่ะอาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะพอสมควรกับการขยับขยับตัวเล่นอ่ะ แต่ว่าทั้งสองตัวเนี้ยผมว่าคุ้มค่าใครที่จะเอาฟานเพอร์ซีมาเล่นตัวจริงในหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่ผมว่าโอเคเลยนะครับราคาพอๆกันนะประมาณ สิบห้า สิบหก เอ็ม นะตอนนี้นะครับสำหรับฟานเพอร์ซี ผมจะเอามาเล่นเป็นตัวสำรองนี่แหละและอีกตัวหนึ่งที่อนาคตจะเอามารีวิวแล้วก็สัมผัสแรกให้ดูก็คือทางด้านของ ตัว คานาวาโรรวมถึง ยอเรนเต้ที่อยู่ใน part พิเศษนะครับเดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ดูนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากสำหรับการติดตามฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีจ้า